เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ วันนี้เขาเชิญให้มางาน
นาก็เกิดอยู่ดูนแล้วก็ไปเคยเขียนอาเจียงไปเคยเขียนกูเป้มันไม่ยองปะไหนก็หนึ่งเจียนอาเจียงอาเจ้บุญจาบุญน้อยตอบบุญแทนคุณอาเจียง
น้องสงกรานต์นะคะก็มายืนอยู่รอตั้งนานแล้วนะคะกับน้องมินนี่นะคะ น้องนำโชคมายืนรอตรงนี้นานมากเลยกับน้องมินนี่นะคะ <laughs> ก็
อาเจียงครบนะที่เราเชิญก็ช่วยเยอะบินเวลาแล้วกูจ่าจะมาอยู่อาเจียงบางจ้าอาหารการกิน
รอเขาจะ เขาสู่ขวัญด้วยเนาะ เราก็มารอ พากันมารออยู่นี่หลายเชือกเลยนะคะแม่ๆ
กับเวลาเลยได้ปะแน่
นี่นะคะ หลายเชือกเลยนะคะ
บุญประกอบพิธีปีนี้อาเจียงอาเจ้ ตอนนี้ก็เลยเชิญกูปยาระบายอาเจียงอาเจียงตกอกตกใจ บางทีก็
น้องนโม
เคยไม่เคยเพ้อ บางทีอาเจียงก็ปีนก็หันกระลองปวนให้เลย
น้องอีหยัง เพิ่ม
ตอนนี้ก็กูปยาระบายอาเจียงปลอดความสุขความเจร
น้องเพิ่มพูนน้อ งนโมคุณยายก็พูดไม่ค่อยจะเป็นเด้อินี่ <laughs>
ญปลอดโรคปลอดภัยจะมีบุญประกอบปวดออบก็ไปบุญเจ้าตก
น้องนโมน้องนโม น้องนโมเขาไปบ่อยอยู่
ตัวแก้วดวงใจ
นะคะแม่ๆคะ
อนุ
ก็อยู่ด้วยกันหลายช่องหลายเชือกเลยแม่ๆจ๋า
จำตายบุญพึ่งพาอาศัย บุญเทียนบุญดูแล
โอ้
เจียงก่อนเทียนเจ้า
มาดูน้องนำโชคไม่ออกจากน้องมินนี่เลย
บุญศึกษาเราเรียนกับเจ้ากับนายกับอาเจียง
ไม่ออกจากกันเลยนะคะนี่โอ้ยดูพี่มินนี่ก็ไม่ออกจากน้องนำโชคเลยอะไรจะถูกกันขนาดนี้นะคะแม่ๆจ๋า
กับความสุขความเจริญกับอาเจียง เจียงจอยได้อย่างโดย ประเภท
ไหนนโมน้อย
ญาติเจียงจำเป็นเดือดเนื้อร้อนใจอาเจียงก็ช่วยบืนอาเจียงก็เทวดา
โอ้ยดูนโมน้อยอยู่กับ พี่นำโชคเลย ดูนะคะ
ช่วยหนูแม่สันทรายอ่อนพ้นทุกข์บืน เจ็บนี่เจ็บสินอาเจียงก็ช่วยบืน
โอ้ยน่ารักน่ารักมากเลยภาพสวยๆให้แม่ๆดูนะคะ วันนี้
พร้อมแล้วบ่เยอะเชิญเยอะเชิญไปอาเจียงเชิญเป็นเจ้าภาพ
ดูนะคะแม่ๆจ๋า สวยมากเลยสวยมากเลยสวยมากเลยนะคะดูน้องนโม
บิดตั้งเวลางานแสดงเชิญ
แม่เม แม่เมน้องนโมน้องนำโชค
งานแสดงของน้องก็
โอ้ย
หนึ่งตั้งเวลางานแสดงป่วยทุกขวดตั้งแน่ป่วยไปกูตั้งตู้
โอ้ ย ดูรักกันดูรักกันหาดูยากนะคะแม่ๆจ๋าหาดูยากนะคะ ดูสุดหล่อของเรานะคะ ดูสุดหล่อของเราสะกิดแม่เมสะกิดแม่เมไม่ให้ออกไม่ให้ออกนี่ นี่ นี่โอ้จะสะกิดพ่อคูณด้วยจะสะกิดพ่อคูณด้วยนี่นี่แน่ <laughs> มินนี่ก็ไม่ออกจากเลยนะคะนี่ ถูกคอกันมากเลยเด็กๆน่ารักมากเลยแม่ๆคะเด็กๆน่ารักมากเลยนะคะวันนี้ ดูนะคะแม่ๆหาดูยากนะคะ แบบนี้นะคะวันสงกรานต์นะคะวันนี้ มางานน้องสงกรานต์นะคะวันนี้ มินนี่มินนี่ ดูนะคะนะโมนะโม นะโมนะโมยังไม่ได้ไปหาเลยมาหาตรงนี้นี่โอ้ยมารู้จักกันตรงนี้ปะแป้งมาด้วยกันเลยกับพี่นำโชคอู้นะโม แม่เม แม่ดูนะคะแม่ดูนะคะพี่นำโชคนะคะ อู้รักน้องรักน้องรักน้องนะโมนะคะแม่อู้ยอู้ยอู้ยนะโมน้อยนะโมน้อย นะโมน้อยรูปหล่อปะแป้งเหมือนกันนะโมน้อยอู้อู้ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแม่จ๋า